สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Ragnarok Origin นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอ่ากิจกรรมนะครับทำให้สายฟรีนะครับได้สุ่มนะครับ อาของในกิจกรรมเนี่ย มากสุดถึงสองร้อยกว่าครั้งเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันทำยังไงนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้จะชมคลิปอื่นเกมนี้ผ่าน playlist Ragnarok Origin ได้นะครับอยู่ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับก็นี่ครับกิจกรรมนี้เลยนะฮะกิจกรรมนะครับ Rune Gauntlet นะครับผม Festival นะ นี่กิจกรรมนี้นะครับมันอยู่ใน อ่า หลังจากที่เราอัปเดตนะครับ patch มานะครับผมก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ได้ขึ้นมานะครับก็ให้เราเข้าไปที่ Festival Event นะฮะ นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ สมบัติล้ำค่านะครับ อ่า Poring Chest ในฝันนะตัวนี้นะครับผมก็ อ่ามันเป็นกิจกรรมนะครับที่เรานะฮะจะได้นะมีโอกาสในการสุ่มนะฮะของนะครับของแรเลยนะครับผม ก็มีของมากมายเลยเต็มไปหมดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะกดไปก่อนนะครับนี่ พอกดเข้ามาปุ๊บมันจะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องมีนะก็คือจะต้องมีไอ้เจ้าเฟืองเงินนะครับที่เป็น Poring นะ ก็กิจกรรมผมบอกกิจกรรมก่อนแล้วกันกิจกรรมนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะเมื่อวานนะ กิจกรรมเนี่ย นะครับจะมีจนถึงมา วันที่สี่เดือนห้านะครับตีห้านะ แล้วก็ในการแลกเนี่ยนะครับในการแลกเนี่ยก็จะให้แลกได้ถึงวันที่เจ็ดนะครับผมก็คือยืดไปอีกสามวันนะซึ่งกิจกรรมเนี่ยถ้ามองดูจากวันที่ที่เขากำหนดมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่วันนั่นเองนะครับผมถามว่าแลกอะไรได้บ้างล่ะนะครับเราไปดูกันนะฮะกดไปที่แลกนะ นี่ครับ เราจะต้องรวบรวบรวม item นะรวบรวม item นะครับผมอ่ามันมีอยู่สองส่วนนะครับมันมีเฟืองฮะสองนะครับผมก็คือตั๋วที่เอาไว้ใช้แลกเลยนะครับแต่เราต้องมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่ว่าผมอาจจะมีวิธีบอกอยู่ว่าจะทำยังไงนะครับให้มันได้ปริมาณมาค่อนข้างเยอะสำหรับสายฟรีเลยนะไม่เติมเลยนะอ่ะโอเคนะครับก็มาดูก่อนนะครับไอ้เจ้าเฟืองสีเงินเนี่ยนะครับหาได้จากไหนก็มันคือ Gauntlet อ่า Medal นะครับผมก็วิธีหาเนี่ยก็หาได้จากอ่า Super Value Gift นะฮะ Gauntlet Big Pack อะไรพวกนี้นะ Diamond Shop นะ Diamond Shop เนี่ยก็มีขายอยู่นะครับในร้านค้า Diamond Shop นะครับราคาอยู่เหรียญละห้าสิบเพชรฟ้านั่นเองนะครับ อ่าในหนึ่งสัปดาห์นะครับเราจะซื้อได้ทั้งหมดอ่าสามนะครับ สิบห้าเหรียญนะครับราคาห้าสิบนะโอเคอันนี้พูดพูดถึงเรื่องเหรียญก่อนนะครับ โอเคนั้นเรามาดูนะฮะอ่าต่อไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าวิธีแรกนะก็อย่างที่ผมบอกก็คือเราไปซื้อได้ในที่ร้าน Diamond นั่นเองนะครับ ก็มันจะมีการรีด้วยนะครับ มันจะมีการรีนะฮะเนี่ยไอเหรียญตัวนี้นะฮะ มันจะมีการรีอยู่นะครับผมสามครั้งนะครับ ก็จะตกนะครับในช่วงกิจกรรม สิบสี่ วันเนี่ยนะครับอ่าสายฟรีเนี่ยจะทำการซื้อไอ้เจ้าเหรียญอ่า Gourmet Medal ได้เนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า ชิ้นนะครับผมจำไว้ก่อนเลยนะฮะหนึ่งร้อยห้า ชิ้นนะ โอเค วิธีถัดไปนะครับที่เราจะหาไอ้เจ้าเหรียญตรงนี้ได้นะครับ ก็คือให้เราไปทำนะครับ อ่าในส่วนของอ่า quest นะครับอีเวนต์ตรงนี้นะฮะ มันอยู่ใน activity point นะครับเนี่ย เมื่อเราทำ activity point นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หรือ หนึ่งร้อย เนี่ยเราจะได้นะครับอ่าครั้งละ สอง เหรียญนะครับเบ็ดเสร็จแล้วใน หนึ่ง วันเนี่ยนะครับ เราจะได้ทั้งหมด สิบ เหรียญเนาะ กิจกรรมมีทั้งหมด สิบสี่ วันใช่ไหมฮะเราจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญด้วยกันนะครับรวมกับอีกวิธีเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับและคราวนี้ครับยังไม่พอนะฮะมันมีโค้ดให้ด้วยนะครับก็อย่าไปดูกันนะครับเราก็ไปกรอกโค้ดพร้อมกันเลยนะฮะ อ่าจะมี redeem code ด้วยนะครับมันจะให้เหรียญตัวนี้เพิ่มมาอีกนะฮะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ไปพร้อมกันเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ พิมพ์ไปเลยนะครับผม อ่ะพิมพ์ไปเลยนะฮะ แล้วก็สองหนึ่งนะครับอ่ะลองพิมพ์ดู นี่ครับเรียบร้อยนะ อ่าโอเค ก็ตรงนี้นะครับมันจะได้เพิ่มมาอีกเท่าไหร่ หนึ่งเหรียญนะครับผมหนึ่งเหรียญก็เป็นเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบหกเหรียญนะอ่าแน่นอนครับสายฟรีนะฮะ จะได้ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบหกเหรียญด้วยกันนะครับผมอ่า อ่าพอเรากดมาปุ๊บเราก็อ่ามันมีสองอย่างนะครับมันก็จะมีคำว่าขายและแลกเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรากดคำว่าขายนะครับมันก็จะเอามาขายนะครับเป็นอ่า Eden Coin อยู่ที่เจ็ดร้อยนะ แต่ว่าเราจะขายทำไมล่ะนะครับเราต้องเอามาทำกิจกรรมสินะฮะ อ่ะก็คือเราก็กดไปที่เหรียญใหม่นะครับแล้วก็กดไปที่แลกเปลี่ยนนะครับนี่ครับมันก็นะครับอ่าจะทำการอ่าเอาไว้สุ่มแลกเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผมตรงนี้นะ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการทำอีเวนต์ก่อนแล้วกันเพื่อนะครับเอาเหรียญนะครับที่ อ่าตรง Activity Point นะครับเพื่อเอามาเพิ่มเติมมาตรงนี้นะครับผมจะสุ่มอ่าสิบครั้งในรอบเดียวนะเดี๋ยวผมไปทำกิจกรรมตรงอีเวนต์ตรงนี้ก่อนนะเพื่อได้เหรียญมาเนาะโอเคเดี๋ยวผมไปทำกันนะครับ ก็ผมได้ทำอ่า กิจกรรมอีเวนต์ไปสองอย่างก็คือส่งเรือแมวนะครับกับช่วยเรวูชีนะก็เรามารับของตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะจะได้ Gourmet Medal มาสองชิ้นนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือทุกครั้งที่เราทำ Activity Point เนี่ยได้ยี่สิบก็จะได้สองเหรียญนะสี่สิบได้สองเหรียญหกสิบได้สองเหรียญแปดสิบ สองเหรียญแล้วก็หนึ่งร้อยได้สองเหรียญนะ ซึ่งผมขายเหรียญหนึ่งแล้วผมจะไปทำต่ออีกครั้งนึงนะ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับเราก็มารับครับตอนนี้ก็เหรียญครบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับ ในกิจกรรมเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยสิบครั้งจัดไป นี่ โอ้โห ได้อะไรมาวะเนี่ย โอเค อุ้ย ได้กล่องมานะครับ เป็นกล่อง อ่า ได้ตัวนี้มานะฮะ Blue Star Coin นะครับ ผมได้มา ยี่สิบ แล้วนะ แล้วได้กล่อง อ่า ขนนกมา แล้วก็ได้นี้ครับ อาหารนะครับ สัตว์ขี่นะ แล้วก็ได้ค้อนมา <laughs> นี่ครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ด้วยนะ เป็น อ่า เหรียญม่วงนะครับ เอาไว้ อ่า ทำ rare card นะครับ แล้วก็นี่ครับ ได้เกาเมดเป็นเฟือง อ่า เฟืองโพลิงทองนะครับผม แล้วก็นี่ครับ อย่างที่ผมบอกก็คือนะฮะ มันจะได้ตั๋วตรงนี้มานะครับ ก็คือเราใช้ สิบ เฟืองสีเงินอ่ะ สิบ เหรียญเงินอ่ะเนาะ เราจะได้ส่วนเกาเมด voucher มา สิบ ใบนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละวิธีนะฮะ การหาเนาะ วิธีการหาเนี่ยก็บอกไปแล้วนะครับว่า สาม วิธีได้จากไหนบ้าง คือการทำ activity นะครับ แล้วก็ อ่า การทำ activity หนึ่งนะฮะผม อันที่สองก็คือการซื้อที่ร้านค้า reset สาม ครั้งเนาะ ก็สามารถหาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เจ้าเหรียญตัวนี้นะครับผม นี่ มันจะถูกแปลงเป็นคูปองตัวนี้นะครับผม เพื่อเอามาแลกของรางวัล อ่ะ โอเค เราไปดูกันว่าไอ้ของรางวัลเนี่ยนะฮะ แลกอะไรดีล่ะนะครับผม ก็ในส่วนของการแลกเนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำได้ สองร้อยสี่สิบหก ใบเนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือจะเป็นพวกชุดแฟร์ตรงนี้นะครับ เป็น Toy Soldier นะครับผม เป็นพวกหมวกก็ได้นะครับ เป็นเซต อ่า ของตัวชุดแฟชั่นเนาะ เนี่ยนะครับ แลกไปเลยนะฮะ แลกไปเลยนะครับ หรือนะครับ มาแลกเป็นพวก อ่า ยศก็ได้นะ หรือจะเป็น ultra rare คุณการ์ดคูปองก็ได้นะครับ หรือจะเป็นกาชาสุ่มการ์ดก็ได้ ไอ้กาชาสุ่ม อ่า แฟชั่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตั๋วแดงนะครับผม ก็สามารถแลกได้นะตรงนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า อ่า เราจะแลกไอ้สองชิ้นข้างบนเนี่ย floating scooter เนี่ยนะฮะ กับไอ้ตัวชุดแฟชั่น สามร้อยเนี่ยอาจจะต้อง อ่า มีกิลนะครับ ที่ดีหน่อยนะ แล้วก็อาจจะต้องเติมเล็กน้อยเพื่อจะแลกไอ้สองชิ้นนี้ได้นะครับ ที่เหลือนะครับ ก็สามารถแลกได้หมดแหละนะครับ ผมก็เลือกเอานะ อ่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจก็เป็นพวกชุดแฟชั่นแหละนะครับผม โอเค ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็มาทำกันดูนะครับ สิบสี่ วันเท่านั้นนะ ก็เพียงแค่คุณทำ activity นะ คุณจะได้เหรียญวันละสิบเนาะ แล้วก็ อ่า ไปซื้อในร้านค้านะครับ ใช้ diamond ซื้อนะฮะ ก็จะได้วันละ อ่า รอบละ สามสิบห้า นะครับ reset สามครั้งก็หนึ่งร้อยห้านะครับ ของกิจกรรมนะครับ activity นะครับ สิบสี่ วันก็หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ใช้โค้ดเมื่อกี้อีกหนึ่งนะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค ก็มาลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ของที่เราจะได้รับก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เนื้อหาอะไรก็ประมาณนี้ อันนี้คืออัตราที่เราจะออกนะครับ ก็ของพวกนี้นะครับ นอกจากที่นะฮะ เราใช้ตั๋วซื้อเนี่ย ในการให้เรากดสุ่มด้วยเหรียญสีเงินเนี่ย มันก็จะมีสิทธิ์ในการออกของพวกนี้ด้วย ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์แหละนะครับผม อย่างเมื่อกี้ผมก็ได้ของไปบางอย่างนะครับ ที่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้พวกชิ้น rare ๆหน่อยมันจะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งเราก็ต้องไปลุ้นเอา แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากลุ้นเราก็ต้องสะสมตั๋วนั่นเป็น voucher ไปแลกเอานะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ